สวัสดีครับเพื่อนๆชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ช่องท้ายสวนม่วนเกษตรขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของน้อยหน่านะครับ น้อยหน่าที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็เป็นน้อยหน่าพันธุ์พื้นเมืองแล้วนี่นะครับน้อยหน่าหนังน้อยหน่าเนื้อเนี่ยครับ เราเพาะไว้ในถุงนี่ประมาณปีกว่าและปีครึ่งได้แล้วนะครับ วันนี้เราจะเอาน้อยหน่าเพชรปากช่องมาเสียบยอดนะครับ จะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่กิ่งน้อยหน่าเพชรปากช่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบยอด เป็นการเสียบแบบแปะข้างนะครับ จะเสียบแบบเสียบยอดแปะข้างนะครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับ ก็มีครีมกรรไกรตัดกิ่งแล้วก็เชือกฟางนะครับ เทปกันน้ำนะครับเพื่อนๆ ก็เตรียมเอาไว้นะครับ แล้วก็ มีดคมๆนะครับ จะใช้คัตเตอร์ใช้มีดอะไรแต่ต้องคมนะครับ มันจะติดง่ายนะครับ ถ้ามีดไม่คมก็จะไม่ติดนะครับ หรือโอกาสติดน้อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการดูนะครับว่า เราจะทำแบบไหนนะครับ เดี๋ยวน้อยหน่าต้นนี้เราก็ตัดออกไปเลยนะครับ ตัดตามที่เราต้องการจะเสียบเลยนะครับ เราไม่มีการแปะข้างแล้วนะครับ ตอนนี้ตัดยอดเลย นะครับ แล้วก็เอามีดกรีดรอยช้ำนิดหนึ่งนะครับ จะได้ไม่เป็นเชื้อรานะครับ หลังจากนั้นก็มาตัดกิ่งพันธุ์นะครับ ตัดกิ่ง น้อยหน่าเพชรปากช่องที่เราปลูกไว้นี่แหละครับพอดีเราเอากิ่งมาเพื่อที่จะมา ขยายพันธุ์ต่อนะครับ ก็ ลักษณะ จะเล็กกว่าต้นตอนิดหน่อยนะครับ เราตัดไว้ประมาณสัก 3 ข้อตานะครับเพื่อนๆ อาจจะยาวประมาณสัก 3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ แล้วเราก็มา ปาดลงไปตรงๆเลยนะครับ ปาดที่ต้นตอนะครับ ลองทาบดูนิดนึงก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ปาดลงไปนะครับ ใช้มีดคัตเตอร์ ค่อยๆกดลงไปนะครับ มีดมันคมนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ กดลงไปประมาณ ไม่เกิน 2 นิ้วนะครับ ไม่เกิน 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัดเฉียงๆลงไปลักษณะนี้นะครับ ให้เหลือเปลือกไว้ หุ้มกิ่งพันธุ์นิดนึงนะครับ เราตัดลักษณะ กึ่งปากฉลามนะครับ แต่ไม่ใช่แบบลิ่มนะครับเพื่อนๆ นะครับ ลงไปประมาณนี้นะครับ เหลือข้อตาไว้สัก 3 ข้อตานะครับ แต่ว่าเราจะ ใช้แค่ 2 ข้อตานะครับ ข้อตาบนนี้ก็จะใช้ พลาสติกพันกิ่งนี้ปิดไปเลยนะครับ ลักษณะการเสียบก็เสียบลงไปลักษณะนี้เลยนะครับ ให้เปลือกผิวเปลือกด้านใดด้านหนึ่งนะชิดกันนะครับ สมมุติว่าเขาไม่ได้ชิดกันทั้งสองด้านก็ขอให้ด้านใดด้านหนึ่งชิดกันนะครับ ผิวเปลือกนะครับจะเอาด้านที่เราปาดเยอะนี่เข้าไปชิดด้านในนะครับนะ ให้เปลือกชิดกันด้านใดด้านหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ใช้เทปฟางนี่แหละครับ พันให้รอบให้แน่นนะครับ ต้องพันให้แน่นนะฮะ ถามว่าทำไมไม่ใช้เทปกันน้ำทีเดียวเลย เทปกันน้ำบางทีเราดึงแรงๆแล้วมันชอบขาดนะครับ ใช้เทปฟางแบบนี้แน่นอนกว่านะครับ มันจะทำให้แน่นนะครับ โอกาสติดก็จะมีสูง ส่วนในเทปกันน้ำตรงนั้นเดี๋ยวเราเอามาพันเพื่อไม่ให้น้ำเข้าแล้วไปเกิดเชื้อรานะครับ เนี่ยพันลักษณะนี้ครับจะแน่นมากเลยนะครับ โอกาสที่เขาจะติดนี่ 90% ขึ้นเลยนะครับ มีดคมแล้วก็พันให้แน่นนะครับ โอกาสติดมีสูงนะครับ นี่เราก็จะได้ ต้นพันธุ์เพชรปากช่องไว้ สำหรับปลูกรับประทานหรือปลูกเพื่อการค้า ได้สบายๆเลยนะครับ บางคนก็ขายต้นพันธุ์ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ เทปกันน้ำนะครับ พันขึ้นไป พอถึงตาที่เราต้องการจะให้เขาแตกนะครับ เราจะไม่พันเทปกันน้ำนี่ปิดตานะ ส่วนที่ต้องการให้แตกนะครับ เราจะเว้นไว้นะครับ ก็ลักษณะ ไม่ให้เทปไปปิดที่ ข้อตานะครับ จะเว้นไว้อยู่2ข้อตา เวลาเขาแตกมาเราจะได้ไม่ต้องมาแคะมาแกะ บางทีเราแกะไม่ดีนะครับ ก็อาจไปโดน ยอดที่เขากำลังแตกมาอาจจะเสียหายได้นะครับ ก็เลยเว้นไว้เลยนะครับ เว้นไว้เลย ส่วนด้านบนนี้ก็พันไปจนมิด ส่วนที่เราตัดไว้เลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เชื้อราเข้าได้เลย ความชื้นก็ไม่ให้เข้าเลยนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ ช่วงนี้รู้สึกเพื่อนๆสนใจที่จะ ทำน้อยหน่านอกฤดูกันเยอะ หรือว่าทำน้อยหน่าเพชรปากช่องกันเยอะนะครับ ก็เลย ทำวิธีขยายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปการขยายพันธุ์น้อยหน่าเพชรปากช่องโดยการเสียบตอนะครับ เสียบตอ ถ้าหากท่านใดสนใจก็นำไปทำดูนะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อต้นพันธุ์เขานะครับ ต้นพันธุ์ก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับ ทำเองได้แล้วก็ขยายทำเป็นสวนน้อยหน่าเพชรปากช่องได้เลยนะครับเพื่อนๆ ลูกใหญ่เนื้อหนาอร่อยมากครับน้อยหน่าพันธุ์นี้ นะครับช่วงนี้ผ่านไปแล้วครับ10 วันนะครับ ตอนนี้10 วันน้อยหน่าก็เริ่มแตกยอดให้เห็นแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เลยเอามาโชว์เพื่อนๆนิดนึงว่า10 วันผ่านไปแล้วความเคลื่อนไหวของน้อยหน่าที่เราทำการเสียบยอดไว้นะครับ ก็ได้แตกให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะครับ สองยอดตามที่เราต้องการเลยนะครับเพื่อนๆสองยอดเลย คราวนี้ก็เลี้ยงชำไปในถุงนี่แหละครับ ไปจนกว่า ใบจะออกเป็น 2-3 ข้อใบก็เตรียมหาสถานที่ปลูกได้เลยนะครับเพื่อนๆ ต้องขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ